นี่คือเสียงผู้คนนะคะ หลากหลายอาชีพที่ตัดสินใจมาทำอินดีมนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำอินดีมนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นมากค่ะ
ชีวิตผมถ้าไม่ได้ทำอินดีมจะเป็นยังไงเหรอมันไม่ใช่แค่ทางเลือก อินดีมมันคือทางรอดสำหรับผม
รถคันนี้ก็คงไม่ใช่ของผมอีกต่อไป
ก็จะอยู่ในทะเลนะครับ เพราะผมเป็น dive master นะครับ
จะยังมีหนี้มีสินอยู่นะครับ ชีวิตผมก็จะค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ
มีหนี้สินมากมายนะครับ เอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วนะครับ
สิ้นหวังท้อแท้ เพราะว่าคุณภรรยามีหนี้
บ้าไบโพล่าโรคซึมเศร้าแน่นอนค่ะ
แม่คิดบัญชีอยู่ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถแล้วก็หนี้เยอะแยะมากมายเลยแม่ยังทำให้เสร็จเลยพีท
ไม่มีคุณค่าเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ
ย่ำอยู่กับที่นะคะ ไม่ก้าวกระโดดนะคะ
เครียดค่ะ เงินไม่พอใช้ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่อีก
แอลก็ต้องเป็นพนักงานประจำและทำงานประจำไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าต้องทำถึงเมื่อไหร่
ผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปขายผักช่วยครอบครัว
ต้องทำงานประจำต่อไปแบบนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเลยนะครับ
ต้องทำงาน ต้องทำงาน แล้วก็ต้องทำงานชีวิตก็คงจะเหี่ยวเฉาไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์เงินล้าน
เข้างาน8 โมงนะคะกินอาหารในรถด้วยนะ
ก็คงจะต้องเป็นหนี้เหมือนเดิม ทำงานมา 14 ปี ใช้ชีวิตมาเหมือนเดิม ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คงจะต้องเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม
เหมยอินดี้มาจากประเทศเวียดนามนะชีวิตที่ต้องทำงาน 12 ถึง 15 ชั่วโมงเหมือนเหมยมาก่อนนะคะ
ไม่มี PR สาวสวยแบบเกรซอินดีม
ได้ทำงานหนักต่อไปครับ เพราะว่าผมมีแค่ช่องทางเดียวในการสร้างชีวิต
จ้าบ้านจ้าโทรศัพท์จ้าบัตรเครดิตจ้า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 
บางเดือนตังชนเดือนนะคะ ไม่ถึงเดือนก็มีนะคะ
เงินเดือนของผมในแต่ละเดือนมันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
หาจับป่าน้ำทงน้ำทาหากินไปมือๆหนาแรงแบบ
ถ้าวันนี้นะคะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ ยังไม่ตอบโจทย์ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคุณนะคะ ลองเปิดโอกาสนะคะ เข้ามาศึกษาธุรกิจอินดีมนะคะ แล้วคุณจะพบเจอกับทางรอดในชีวิตคุณค่ะ